ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเครื่องเสียงแบบ Ultra High End งาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด ค่ะ และถ้าใครที่อยากได้ห้องฟังเพลงนะคะ พลาดไม่ได้กับที่นี่เลยค่ะ Hi-Fi Club สวัสดีค่ะอาจารย์ประเสริฐ
สวัสดีครับ
ห้องนี้เนี่ยไม่ใช่มาแค่ Hi-Fi Club อย่างเดียวค่ะ มากับ Hi-Fi ด้วยกับพี่เปเล่นะคะ ก็เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยกันเรื่อง พี อาร์ เอส Wall ก่อน
ครับ
ครั้งนี้เข้า X กับอะไรบ้างคะ
พี อาร์ เอส WALL-X นะครับ มีเดิมจะมี พี อาร์ เอส Standard พี อาร์ เอส WALL-X Standard
ค่ะ
ตัวนี้เป็น ทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็
เป็นไม้จริงใช่ไหมคะ
รุ่นนี้จะเป็นไม้อัดสัก
จะเป็นไม้อัดสัก
ครับ
โอ้
เพื่อ ลูกค้าทั่วไป
ทำไม ทำไมต้องเป็นไม้อัดสัก
เพราะราคามิตรภาพ
ราคาก็จะย่อมเยาอ๋อ
คนทั่วไป afford ได้ใช่ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเล่นเรื่องห้องฟังเพลงเนี่ย ก็มีหลายราคาหลายแบบให้ให้เลือก
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าแบบมีเครื่องที่แบบครบแล้วแต่อยากได้ห้องที่มันคุณภาพแบบสุดๆไปเลยแบบดันเพดานเลยนี่คือ
ถ้าสุดๆก็ต้องเป็น พี อาร์ เอส Acoustic Wall X Signature
เป็น signature ตัวนี้
ตัว อ่าตัวนี้จะเป็นไม้ Ash นะครับ
ค่ะ
นะฮะ จะเป็น อ่า ลายไม้ธรรมชาติ เป็นไม้จริงนะครับ
ค่ะ
เป็นไม้นอก ไม้ Ash
คุณภาพเสียงมันแน่นอนมันต้องต่างอยู่แล้วแหละ
ต่างอยู่แล้วฮะ
อืม
ไม้จริงย่อมดีกว่า
ไม้จริงย่อมดีกว่า
เพราะว่าราคามัน มันต่างกันเกือบเท่าหนึ่ง
อืม ขอเรียกว่าอาจารย์ประเสริฐแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วทำไมถึงต้องต้องทำเป็นห้องสร้างห้องจากไม้จากผนังแบบนี้ด้วยคะ ถามในเรื่องของคนที่เพิ่งเล่นเครื่องเสียงค่ะ
ครับ โดยปกติผนังห้องมันจะเป็นผนังเรียบ
ค่ะ
เพดานเรียบนะครับ
ค่ะ
การก้องสะท้อนของเสียง มุม มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
มันจะทำให้บางเสียงโด่ง บางเสียงหาย
อืม
นะครับ ตัว Acoustic Wall X เนี่ย ดีไซน์มาเพื่อให้การก้องสะท้อนเนี่ยยังอยู่ครบ ไม่มีอะไรหายไป
ค่ะ
นะฮะ ไม่มีอะไรเกินเลย ไอ้ส่วนที่หายไปก็เข้ามา ไอ้ส่วนที่เกินก็จะทำให้มันอยู่ในความควบคุมได้นะฮะ มันถึงจัดว่ามันมีตัวสะท้อนจัดระเบียบการสะท้อน
อืม
ตัวที่ควบคุมการกระจายเสียงแหลม
ค่ะ
อ่า นะฮะ แล้วทีนี้ในหนึ่งห้องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง control ทั้งหมด
อื
อ่า
ม
เราก็เลยมีแค่สามเมตร สูงเมตรเก้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งผนัง ถ้าสี่ด้านก็ใช้สี่ชุด
ก็คือในเรื่องของการกระจายเสียงเนี่ยมันช่วยได้แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมีเครื่องชุดเครื่องเสียงแล้วเรียบร้อยเนี่ยอยากจะได้ห้องที่ช่วยเพิ่มคุณภาพด้วยแล้วคุณภาพแบบเต็มที่ใช่ไหมคะมาหาอาจารย์ประเสริฐได้
ครับ
อาจารย์ประเสริฐอยู่แถวหลักสี่ใช่ปะคะ
หลักสี่
หลักสี่นะคะ
ครับ
แล้วอยากจะสอบถามค่ะว่าทำไมถึงมาร่วมกับ Usher คะ พี่เปเล่ค่ะ อยากสอบถามว่าตอนนี้ทำไมต้องเอา Usher ห้าสิบปี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเอา Usher ห้าสิบ ปีมา
เอ่อ เป็น product ที่เพิ่งจะออกมาเมื่อสัก เอ่อ ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดี จะเปิดโรงงาน
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก็เท่าเท่าอายุผมพอดี ผมเกิด หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่ทำลำโพงคู่นี้ออกมา แล้วราคา แล้วทำมาแค่ร้อยคู่ แล้วก็รู้สึกว่าจะขายในประเทศไต้หวันประมาณ เจ็ดสิบ คู่ ออกนอกต่างประเทศทั่วโลกน่าจะมีแค่ สามสิบ คู่ เอ่อ ไทยเราได้มาประมาณ เจ็ด คู่
เจ็ดคู่ แล้วเจ็ดคู่มีจองในงานนี้ไหมคะ
ครับ ยังไม่มี
ยังไม่มีเพราะฉะนั้นต้องรีบ
แต่ว่าขายขายไปแล้ว สาม คู่ เหลือแค่ สี่ คู่แค่นั้นเอง ครับ ก็ ก็เป็นรุ่นพิเศษเสียงดี เอ่อ มากคู่หนึ่ง เล่นก็ใช้แอมป์ขนาดกลางๆ เอ่อ ไม่ได้กินวัตต์อะไรมากมาย เอ่อ เอ่อ แอมป์ขนาดกลางเล่นได้หมด แล้วก็ เอ่อ ลำโพงมาพร้อมขาตั้ง ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไร เอ่อ เปิด เอ่อ เอาแค่แอมป์มาเล่นก็เสียงดีเลย อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็หลาย ๆ คนก็นักเล่นเครื่องเสียงก็ต้องรู้จักกับอาจารย์ประเสริฐกับพี่เปเล่อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ยังไงอยากจะฝากคนที่มาเดินชมงานวันนี้เป็นวันแรกหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยู่ห้อง เอ่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
ก็ ก็ ก็อาจารย์ประเสริฐมาเซตให้ นานๆอาจารย์จึงจะออกงานสักที เอ่อ ลำโพงปกติไม่ได้เสียงดีขนาดนี้ แต่วันนี้เสียงดีมาก จากเรียนเชิญทุกท่านมาครับผม
สำหรับอาจารย์ประเสริฐล่ะคะ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับมาฟัง พี อาร์ เอส Acoustic WALL-X Signature ครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ
เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สาย เอ่อ คุณรุ่งรัตน์ EDL อ่า เขา อ่า สนับสนุนเรื่องสายสัญญาณ ผมก็ฟังมาก็เสียงดีพอสมควรเลยแหละฮะ คุ้มค่าคุ้มราคา ก็ลองมาฟังดูนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าห้องนี้เนี่ยจัดทั้งการสร้างห้องแล้วก็รวมถึงลำโพง Usher ใครที่อยากจะเข้ามาฟังนะคะ อย่าลืมนะคะในงานของเราค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะคะ ที่สำคัญค่ะเรามีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ชั้น สาม ชั้น เก้า แล้วก็ชั้น สิบเอ็ด ค่ะ งานนะคะวันตั้งแต่ศุกร์นี้นะคะ วันที่ หก ถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะคะ ใครที่อยากจะมาชมเข้ามาชมกันได้ที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทค่ะ อย่าลืมนะคะ บี ที เอส ง่ายมากๆเลยมาที่พร้อมพงษ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ